ต้นฉบับคลิปจาก 4IBN ให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณโดครับ ผม
แดกแล้วนะงำงำโอ้ยเสีย งำงำงำเด็กจะไปตรงไหนตรงไหน กูฟังไม่ทันไง
บอยไอ้สั่งให้มึงโดดเรียนแล้วหนีมาที่นี่มึงกลับบ้านเดี๋ยวนี้
บอยพูดถึงใครวะ
สวัสดีครับคุณสิงห์ผมมีชื่อว่าสกาวคิงมาจากสถานสงเคราะห์เด็ก
สถานสงเคราะห์อะไรเต้นไปด้วยแนะนำตัวไปด้วยวะเนี่ย
เอาด่ากูฟาดแม่ง
จะตีเข้าไหมอ้าวเจ็บ
เงียบบอย
เอาสิ
เงียบ กูบอกเงียบ
สถานสงเคราะห์อะไรวะแม่งโหดชิหายเลย
สถานสงเคราะห์เด็กที่ถูกกระทำตัวเด็กระยำให้โดนกระทืบไง
ชิหายละ
บอยมานี่บอยในประเทศอียิปต์ว่าไงไอ้พวกสับปะรดสวัสดีทุกคนด้านหลังผมคือสถาปัตยกรรมโบราณมิเชลพีระมิด
แชะ
อ้าวกูให้มึงอัดวิดีโอมึงถ่ายรูปทำไม
โทษนะ
หลุม
แต่สายเข้าปาก ที่ไหนวะเนี่ย
สัมผัสนี่มัน flashback ปรากฏในหัวแสดงว่าไอ้ลิงสตีนต้องอยู่แถวนี้กล้าบุกหินกูเหรอมึงตายแน่ กอซิลล่าออกตัว
ที่ไหนวะเนี่ยสายเข้าปาก
เฮ้ย
ไอ้ยักษ์ติดมากลายพันธุ์
ห้องมึงเสไม่ใช่เว้ย
เดี๋ยวก่อนกูไม่ได้จงใจบุกกินมั้ง
อย่ามาตอแหล
จริงๆกูไม่ได้ตั้งใจ
จ้า
มึงดูนี่
อะไร
ดูกระดาษนี่
ก็ได้ว่าดูแป๊บเดียวพอนะไหนดูดินี่มันตัวโกงไม่ใช่ลิงสแมแต่เป็นอุราอุตังเอ้าตัวร้ายภาคนี้ไม่ใช่มึงเหรอ
ใช่เขาเป็นตัวร้ายแล้ว
เยี่ยมงั้นเรามาร่วมมือกัน
เย้จัดไป
เน่บอยกูบอกใช่ไหมว่าจะโดดเรียนกูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ตั้งใจเรียนเน่
อะไรอะ
เจอหน้าแล้วกระทืบเลย ฮ่าคิดตื่นเกินไปพอครับมีคนโบกครับฮะเสียงนี่มัน
มีอะไรกำลังมาถาม
โอ้ยแค่ นี่เชี่ยตัวยังใหญ่เลยใครบุกมาที่นี่
แม่งคำรามได้โคตรกากเลย
ลิโมแม่
อ้าวเชี่ยไม่ยังหอนเลยวิ่ง
นะ โอเค